สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
มีคนมาถามผมว่า จะสู้กับพรรคก้าวไกลยังไง เพราะว่าก้าวไกลเนี่ยเขามีจุดแข็งอย่างเดียว คือยังไม่เคยเป็นรัฐบาล
<laughs>
ยังไม่เคยพิสูจน์ว่าทำงานได้ หรือทำงานไม่ได้ ประชาชนยังไม่รู้สึกใดๆเพราะยังไม่เคยเห็นจึงก็อยู่ในความหวังอยู่ตลอด ถ้าต้องการจะชนะเขาเนี่ยให้เป็นสักครั้งหนึ่ง คือหมายความว่าอาจจะไปได้หรืออาจจะเข็ดหลาบเลยก็ได้เห็นไหม
หรือไม่บ้านเมืองมันไลไปเลยนะ
ก็ เพราะว่ายิ่งอันเนี่ยคนก็ยิ่งมีความหวังไง เพราะว่า ทุกเรื่องเนี่ยมันคือยังไม่ได้ทำ
ครับ
ยังไม่เคยเห็นน่ะ มันก็ต้องพิสูจน์ให้สิ้นสงสัย ต่อมาเรื่องการต่อสู้เรื่องการเลือกตั้ง ผมไม่เชื่อว่า นะครับว่าการดิวของอดีตนายกทักษิณ เป็นการดิวเพื่อจะเป็นตัวแทนให้ต่อสู้ตามที่บอกรอบที่แล้ว ผมว่ามันมีสองทาง ทางหนึ่งก็ทยอยปิดกิจการ บางทีในการปิดบริษัทอาจจะไม่ได้แจ้งให้พนักงานได้รับทราบ ไอ้นี่ก็เป็นอีกทางหนึ่งนะ เพราะว่าการดิวนี้ถ้าดิวเพื่อภารกิจให้สู้เนี่ย มันต้องอีกเรื่องหนึ่งนะไอ้นี่เสียทุกอย่าง นะครับที่จะเอาต้นทุนด้านกว้างแอร์วอลเนี่ยไปสู้นี่เทียบไม่ได้เลย ต่อมาก็คือว่า พรรคการเมืองที่บรรดา นักผู้แทนราษฎรทั้งหลาย เขาก็รู้ว่าวิธีสู้เนี่ย คือหมายความว่า คือถ้ายังมีบัญชีรายชื่ออยู่เนี่ยยังสู้ก้าวไกลไม่ได้นะ ถ้าเขาเลิกบัญชีรายชื่อ บัญชีรายชื่อ 350,000 จึงจะได้ผู้แทน1คนนะ
อืมอืม
แต่ 350,000 ในระดับเขตได้ผู้แทนไม่น้อยกว่า10คนนะ
ใช่
เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ คือผมว่ามันมีหลากหลายของเกมต่อไปว่ามันจะลงเอยอย่างไร
อืม
คืออย่างที่ผมบอกว่าให้ดูสถานการณ์ ก่อนสงกรานต์
ครับ
มันก็จะเป็นตัวคำตอบว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร
อืมอืม
เพียงแต่ว่าณขณะนี้เนี่ยครับ คือต้องมองว่ากระดานหน้าเนี่ย พลเอกประวิตรไม่มีแล้วนะครับท่านคงไม่ใจบันดาลแรงไม่พอไปหาเสียงเลือกตั้งอีกรอบ
ครับ
นะครับลุงตู่นี่ไปก่อนล่วงหน้าแล้ว
ครับ
นะครับในซีกนี้สองพรรคเนี่ยเขาจะอยู่อย่างไรกันต่อ นะครับพรรคเพื่อไทยในสถานการณ์หน้า นะครับคุณอนุทินคงจะอยู่ที่เดิม พรรคก้าวไกลนะครับซึ่ง โอกาสจะถูกยุบหรือไม่ถูกยุบมันไปได้ทั้งสองทางอยู่แล้ว แต่ว่าการคล้องเข้าข่ายล้มล้างการปกครองความจริงถ้าเราโยงไปก่อนหน้านี้ มันมีข้อสงสัยว่าหลัง 11 พฤษภาจะไปจับมือกับพรรคเพื่อไทย จึงเกิดเหตุการณ์สถานการณ์นี้
อืม
ถ้าไม่เอาก็เพียงแค่เข้าข่ายก็ไม่ต้องยุบ นะครับแต่ว่าถ้าต้องการยุบ ก็ล้ม คือมันอยู่ที่บริบทของกระดานทางการเมืองว่า สุดท้ายเนี่ยจะเลือกเกมไหนอย่างไร
ครับ
แต่ว่าต้องไม่ปฏิเสธว่าถ้ามันมีสถานการณ์เบี้ยวดิวขึ้นมา อาจจะจบลงแบบโปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง
ตรงนี้คุณตู่ให้ความสำคัญนะ
นะครับโปรดฟัง
ขีดเส้นใต้3 เส้น5 เส้น
นะครับเพราะว่าฟังครั้งแรกจะไม่ได้ยิน <laughs>